สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงชาญครูไทบ้านนอกนะครับ มาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวอยู่ท่งนานะครับ แต่เผอิญนะครับ รถดันมาเสียนะครับ รถเกี่ยวข้าวติดหล่มพี่น้องนะ คาละงางอยู่ เพราะว่าดินมันเหนียวคักพี่น้อง แล้วก็เป็นหนองนะ ก็เลยติดหล่มนะ เอาบ่ขึ้นเลย คันที่สองสิมาซอยกะดันล้อเบี้ยวอีกพี่น้อง เบิ่งแหน่ เพิ่นก็เลยถอยไปถอยมา โอ้ย เมื่อยนำเพิ่น นึกว่าสิได้แบบนอนเฝ้าแล้วนะครับ อันนี้เพิ่นก็สิลากนะครับ เอารถที่เมื่อกี้ที่มันล้อเบี้ยวล่ะ แต่ว่าเพิ่นแก้ไขแล้วนะครับ เป็นปัญหานะครับ อยู่นาของโตกระผมนี่เองนะครับ จักเป็นนำหยังก็บ่รู้นะครับ เป็นนำบ่ได้วางหมากวางพลูวางแนวแก้ให้เพิ่นก็บ่จักนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้รถติดหล่มนะครับ นี่มาเห็นจังๆ เลยนะครับ ก็ดึงไปดึงมา ลากไปลากมาหลายรอบพี่น้องนะ ถ้ามาคันเดียวนี่ขึ้นบ่ไหวแน่นอนเลย ถ้ารถไถก็บ่มา ก็เลยจำเป็นจะต้องลากกันเองพี่น้องนะ ก็เปลี่ยนมุมนะ เปลี่ยนมุมนะ นี่มาเปลี่ยนทางนี้ลองเบิ่งนะครับ ว่าสิได้ขึ้นบ่ เอา หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เอาไหม เอาไหม หนึ่ง สอง สาม เอ๊ ได้แล้วพี่น้อง ขึ้นแล้ว โอ้ย ดีใจนำเพิ่น ครับ นี่ไปแล้วบัดนี้ โอ้ย เมื่อยแอแลเลยเนาะ อีส้ม อีส้มเฮา เมื่อยแอแลเลย ขี้ตมพุ้นน่ะนะครับ เอา สิเอาข้าวขึ้นไปเก็บไว้ก่อนครับพี่น้อง บ่ได้พออุ้มดอก แต่ว่าก็สิเอาขึ้นไว้ก่อนนะ เพราะว่ามันสิหนักไปหน้านะครับ เอาเข้าไว้ แต่ว่าก็ค่ำแล้วครับพี่น้อง ค่ำพอดีมืดนะครับ 6 โมงกว่าๆ ก็เกี่ยวบ่แล้วดอกพี่น้องครับ มื้อนี้สวัสดีครับ บรรยากาศการเกี่ยวข้าวครับ